にねんかんの修行を経て大きな成長を遂げたルフィたち、
หลังการฝึกฝนเป็นเวลาสองปีกลุ่มหมวกฟางที่เติบโตไปอย่างมาก
麦わらの一味。
ก็ได้ล่องเรือ
魚人島を経由し、
ผ่านเกาะมนุษย์เงือก สู่ท้องทะเลสู่โลก
ついに新世界の海へと漕ぎ出す。
สู่นิวโวนี่หว่า เพิ่งตื่นก็มึนอย่างนี้แหละครับ
航海中、
ระหว่างที่ล่องเรือทุกคนได้รับสัญญาณฉุกเฉิน
緊急信号を受信した一味は、発信元を追って
จึงไล่ตามสัญญาณดังกล่าวแล้วขึ้นฝั่งบนเกาะที่ถูกเรียกว่า
パンクハザードと呼ばれる島に上陸した。
พังฮาซัสใช่ไหม
同じ頃、
ในขณะเดียวกันสโมเกอร์กับไทชิงิที่ย้ายมายังฐานทัพเรือของนิวเวิลด์ก็ขึ้นฝั่งมาเช่นกัน
新世界の海軍基地に所属を移したスモーカーとタシギも上陸。ルフィたちを追う中で
ระหว่างที่ไล่ตามพวกลูฟี่
謎の研究所にたどり着く。
พวกเขาก็มาถึงสถานวิจัยลึกลับ
先んじて研究所に侵入していた一味の前に現れたのは、
ผู้ที่ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนซึ่งบุกเข้ามาในสถานวิจัยก่อน คือซามูไรของวาโนะคุนิ
金右衛門と名乗るワノ国の侍だった。
ที่มีชื่อว่าคินเอมอน
拙者、
เข้ามาช่วยลูกของข้าที่อยู่ในเกาะแห่งนี้
この島に息子を助けに来た。
พวกเจ้ารู้จักเด็กที่ชื่อโมโมโนสุเกะหรือเปล่าหรือไม่นี่หว่า
桃之助という子を知らぬか。
ตูม
桃之助の捜索を手伝うことになったルフィたち。
ระหว่างที่พวกลูฟี่ช่วยตามหาโมโมโนสุเกะ ก็ได้พบกับเอ่อกระทราฟาก้ารอที่ตอนนี้กลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้ว
その途中、王下七武海となっていたトラファルガー・ローと再会する。
หมอศัลยกรรมแห่งความตาย
麦わら屋、
หมวกฟาง
うちと同盟を結べ。四皇を一人引
มาร่วมมือกับฉันสิ ฉันมีแผน ลากสี่จักรพรรดิ
きずり下ろす策がある。
คนหนึ่ง ให้ลงจากตำแหน่งได้
ルフィはこの提案を快諾。
ลูฟี่ยินดีรับข้อเสนอนี้ ทุกคนกับรอเชื่อมสัมพันธ์เป็นพันธมิตรโจรสลัดที่มีเป้าหมายโค่นสี่จักรพรรดิ
一味とローの間で打倒四皇を掲げた海賊同盟が結ばれた。ローは手始めにパンクハザードを支配する科学者
รอเสนอแนะให้ลักพาตัวซีซ่านักวิจัยวิทยาศาสตร์ผู้ปกครองเกาะพังฮาซัสเป็นลำดับแรก
シーザーの誘拐を提案。スモーカー、タシギとの共闘を経て
พวกเขาต่อสู้กับสโมเกอร์และทาชิงิ
これに成功する。
และทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ
金右衛門の息子
พวกลูฟี่ช่วยโมโมโนสุเกะลูกชายของคินเอมอนออกมาได้สำเร็จ
桃之助も無事救い出した一行は、ローの提案により
มุ่ง
次の目的地
และมุ่งหน้าไปเดรโรซาเป้าหมายต่อไปตามข้อเสนอของรอ
ドレスローザへと向かった。ドフラミンゴは
โดฟามิโก
シーザーと組んで人造悪魔の実
ได้ร่วมมือกับซีซ่าสร้างผล
スマイルを作り、
ปีศาจสังเคราะห์สมายเพื่อใช้มันเป็นข้อต่อรอง
四皇カイドウとの取引材料としていた。
ในการเจรจากับสี่จักรพรรดิไคโด
ローの狙いはドフラミンゴとカイドウとの取引を潰すため、
เป้าหมายของรอคือการทำลายโรงงานผลิตสมายเพื่อทำลายการเจรจาระหว่างโดฟามิโกกับไคโดนั่นเอง
スマイルの製造工場を破壊することだった。シーザーの身柄と引き換えに
รอได้เรียกร้องให้โดฟามิโกถอนตัวจากเจ็ดเทพโจรสลัด
王下七武海からの脱退を要求するロー。
แลกกับตัวซีซ่า วันรุ่งขึ้นโดฟามิโกได้แจ้งว่า
翌朝、ドフラミンゴの七武海脱退が報じられ、
เอ่อ ตอน
本人から連絡が入る。
ออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้ว
俺だ。
ฉันเอง
七武海をやめたぞ。
ฉันเลิกเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วนะ
今からはちじかんご、
อีกแปดชั่วโมง
北の孤島グリーンビット、
เอ่ออีกแปดชั่วโมงให้หลัง
南東のビーチだ。
ที่หาดตะวันออกเฉียงใต้
シーザーをそこへ投げ出す。
ของเกาะทางตอนเหนือกรีนบีช
勝手にしろへ。
แล้วพวกเราจะไป เอออ่านไม่ทัน
一味とローは
ทุกคนกับรอขึ้นฝั่งไปยังเดโรซาเพื่อทำตามเป้าหมายของแต่ละคน
それぞれの目的を達成すべくドレスローザに上陸するが、ドフラミンゴの返答すべては
แต่ก็ได้รู้ว่า คำพูดของโดฟามิโก
真っ赤な嘘だったと判明。
ทุกคำเป็นคำโกหก
ドフラミンゴは七武海をやめてなんかいねえ。
โดฟามิโกมันไม่ได้เลิกเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด
その島から早く逃げろ。
รีบออกมาจากเกาะนั้นให้เร็วเลย
急げ。
เร็วเข้าดิ
すでにビーチは
แต่ชายหาดนั้นถูกล้อมด้วยทหารเรือที่โดฟามิโกเป็นคนเรียกมา
ドフラミンゴが呼び寄せた海兵に包囲されていた。
ฟูจิโทระ
新たな海軍大将藤虎は
พลเรือเอกกองทัพเรือคนใหม่
ローに
ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างรอ
麦わらの一味との関係を問う。
กับ กลุ่มหมวกฟาง
報じられた麦わらの一味の件、
เรื่องกลุ่มหมวกฟางที่ได้รับรายงานมา ถ้าเป็นพันธมิตรกันจริง
記事通り同盟なら黒。
ตามข่าวลือก็ถือว่ามีความผิด แต่ถ้าหากพวกเขา
彼らが
เป็นลูกน้องของคุณหล่อที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัด
ローさん、七武海であるあんたの部下になったのなら
จะถือว่าบริสุทธิ์
白だ。
麦わら屋と俺に上下関係はない。
หมวกฟางไม่ได้เป็นลูกน้องของฉันแต่อย่างใดแต่เป็นพันธมิตรตามความหมายตัวอักษรนั่นแหละ
記事通り同盟だ。
これを聞いた藤虎は
ฟูจิโทระได้ยินดังนั้นก็ประกาศยกเลิกฉายาเจ็ดเทพโจรสลัดของลอและเริ่มการโจมตี
ローの七武海の称号剥奪を宣言し、攻撃を開始。
แม้เราจะขึ้นเรือซันนี่ได้สำเร็จแต่คราวนี้ก็โดน
なんとかサニー号に退却したローだが、
โดฟามิงโก้ไล่โจมตี
今度はドフラミンゴの追撃が迫る。
โอ้โหโกรธเลือดเส้นเลือดขึ้นหน้าเลย
ローはサンジたちに次の目的地
ลอได้บอกให้พวกซันจิเดินทางไปยังโซลอันเป็นเป้าหมายต่อไป
ゾウへ向かうよう指示。
ก็จะได้เหยื่อล่อ
自分がおとりとなってドフラミンゴの注意を引く間にサニー号を脱出させる。
เบนความสนใจของโดฟามิงโก้ระหว่าง ที่ปล่อยให้ซันนี่หนีไป
一方ルフィたちは
อีกด้านลูฟี่ได้ลอบเข้ามา
工場を破壊すべくドレスローザの町に潜入していた。
ยังเมืองเดสโรซาเพื่อทำลายโรงงาน ยาวจังวะ อ๋อ โอเคหมดละโคตรยาว โอเค เอ้ย โซโลผมอัพอยู่เวลสิบหมดเลย แต่ว่าแฟรงกี้ยังไม่ได้อัพว่ะ เดี๋ยวเขาเอาที่หลังผมจะเอาไปอัพแชงคูช
よし、やるか。
ผมเล่นแกนไลน์นี่แบบ โคตรมันสกเป็นการเล่นโหมดแกนไลน์ที่แม่งโคตรมันสก
おい、
ไอ้ลูฟี่
ルイ、あれ。
ไอ้นั่นน่ะมันอะไรเหรอ
あ、
เอออะไรล่ะนั่นน่ะ
なんだ？
เฮ้ยอะไรเหรอ
リベッカ、
ริเบคก้า
冷静になれ。
ใจเย็นไว้
早まった真似をするな。
อย่าทำอะไรรีบร้อนล่ะ
やだよ。
ไม่ได้หรอก
私は今日の大会のチャンスにかける。
ฉันจะเดิมพันกับโอกาสในการแข่งขันวันนี้กลานด้วยนะ
お前に優勝できるような大会ではない。
ฉันไม่ได้ เออ มันไม่ใช่การแข่งขันที่เธอจะเอาชนะได้นะ
お前はまだ子供だ。私の言うことを聞け。
เธอยังเป็นเด็กอยู่เลย ฟังที่ฉันพูดหน่อยสิ
何よ、親でもないくせに。
อะไรกันเล่าไม่ใช่พ่อแม่สักหน่อย
あなたは片足のおもちゃじゃない。
มันเป็นแค่ของเล่น ขาเดียวไม่ใช่เหรอ อ้าว
待て、
เดี๋ยวก่อน
やけになるな。
อย่าเพิ่งหมดหวังสิ
すげえ、
สุดยอดของเล่นพูดได้ด้วย
おもちゃが喋った。
う
เอ้า
いやいや、
แม่แม่
これはご客人。
แข็งนี่นะ
お荷物でもお持ちしましょうか。
ช่วยยกสัมภาระให้ไหมครับ เอ่อ ฐานของเล่นชื่อฐานดัสนี่ครั้ง ครั้งหรือข้างเมื่อกี้ โคตรยาวเลยวะ ตลกดีนี่ทหารน่ะ
面白い兵隊。
いやいやいや、
แม่แม่แม่ตลกดีแหละครับ
面白いですかな。
แล้วแบบนี้ล่ะ
いかがかな、
นี่แหละครับ
いかがかな。
โอ้โห
おい、おっさん。
บันเทิงลูกค้า เอ้ยลุง ที่สำคัญกว่านั้นน่ะ
そんなことより、
รู้อะไรเกี่ยวกับโรงงานหรือเปล่า
工場についてなんか知らねえか。
โรงงานเหรอ
工場？
ไม่ครับ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
いえ。
そうか。
งั้นเหรอ
なかなか聞き出せねえな。
หาข้อมูลอะไรไม่ได้เลยแฮะ เราต้องรีบทำลายโรงงานแล้วแท้ๆ
こちとら早いとこ。
ちょっと待て。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เขาพูดรุนแรงแบบนั้น
ここでそんな過激発言はタブーだ。
เป็นของต้องห้ามที่นี่นะ
ドン・キホーテファミリーの耳に入ろうものなら。
ถ้าไปเข้าหูเอ่อ ดองกี้โฮเต้แฟมิลี่เข้าแล้วก็
おいお前ら、
เฮ้ย พวกนาย เมื่อกี้พูดอะไรนะ
今何と言った。
อ้าว
ああ、
เวละเห็นด้วยแล้วเนี่ย
それ見たことか。
怪しい奴らめ、
พวกคนน่าสงสัย
ひっ捕らえろ。
จับตัวไว้ <laughs> จะจับตัวผมเหรอครับ เร็วไปแล้ว มีอะไรให้อัพไหมลูฟี่ ยัง ยังตันอยู่ ยังตันอยู่ โอเค เป็นว่าผม เออ เออ ไม่ช่างเหอะ เอาไปก่อน ไม่ โอเค ไป <laughs> let's go มา
厄介なことになった。
ยุ่งยากแล้วสิ เรื่องโรงงานเอาไว้ทีหลัง
工場の話は後だ。
เรารีบจัดการศัตรูที่อยู่ตรงหน้าก่อนเถอะ
今は
ได้เลยครับ อุ้ยทำไมเป็นแหลกวะ
目の前の敵
เออเออ
いつの間にか周囲を包囲されておる。
เชี่ย เผลอเป็นเอ่อเผลอแป๊บเดียวก็โดนล้อมแล้ว
全員倒さねば先へ進めんだろうな。
ทำให้รีบจัดการให้หมดคงไปต่อไม่ได้แน่ เออซิงเอ้ยฟังเตอร์แมน เออ เออ ยึดที่นี่ก่อนเลย
おい、兵隊、さっき話してたやつ、
สวย เฮ้ทหารคนที่คุยด้วยเมื่อกี้มันจะคนรู้จักเหรอ
知り合いか？
娘のようなものだ。
ลูกสาวอ่ะแค่คล้ายๆนะนะ
親のいない彼女の面倒を
เธอไม่มีพ่อแม่ฉันเลยดูแลให้
私が見てる。
ครับ
へえ、
เอ๊ะ
おもちゃが人間の世話を。
ของเล่นดูแลมนุษย์เนี่ยเป็นประเทศที่แปลกจริง
やっぱここ変な国だな。
แปลกจริงครับแปลกจริง ไหนนี่ครับอะไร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 หมดหวังแล้ว หมดหวังแล้ว เออเออหือมันจัดมันจัด เออ
いくら倒してもキリがねえ。
เอเลยพันกันมา จัดการไม่เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีฮะ
仲間呼ぶのやめ
เฮ้ยพวกแกเลิกเลยพวกมาได้แล้วเห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วย เออ
ついに
เออสวย
見えと
ดูมากันไม่หยุดเลย
敵さんが来やがる。
ก็ได้แต่คน
いいぜ、
ตัวพวกแกเอง
この俺が
เออเออ
相手してやるよ。
เออหืออ๋อต้องไปจัดการไอ้หัวหน้านี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟสเสริมเสริมไปที่เริ่มปะทะกับศัตรู กำลังเสริม อ่ากำลังก็เป็นกำลังเสริมให้แฟรงกี้ได้ ไม่โดนว่ะเวแล้ว หรือโดนอยู่ไม่โดนไกลไป เออ อ๋อนี่ ไปดิอ้าว มองไม่เห็นโอเค บาซูกะ โอ้แป๊บเดียวพันคนแล้วเร็วจัด เออมามา เล่นนนขาวมาเยอะ เอออะไรโอ้โหโอ้โหระเบิดพลังทีใช้อติได้เลย ไอ้เลยฟังต่อไป
おう、助かったぜ。
เออขอบใจมาก
じゃあ
เอาละ
先へ進むとするか。
ไปต่อเถอะใช่ครับไอ้พวกนี้มาอีกแล้วได้เลย ได้เลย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 ไอ้เชี่ยหมด หมดเลยวะเนี่ยโอ้โหมากันไม่หยุดจริงๆว่ะ มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย นายเจ๋อ เอาแต่ไปเย้ มากันไม่หยุดเลย เออโอเค อ๋อ โอเคพอละ ไปจัดการไอ้หมอนี่ดีกว่า เฮ้ยเหมือนจะยึดได้แล้วขอยึดก่อนได้ป่ะ ขอยึดก่อนขอยึดก่อนหวงหวงหวงอยากอยากยึดบ้านชอบยึดบ้านคนอื่น มาทางนี้ก็ได้นี่หว่าโอ้โหเยอะเยอะเหรอ เยอะเหรออ้าวอ้าว มา โกมุโกโมโน อีกันโตโก เย้ อ๋อ ผู้นำของพวกแกอยู่ที่ไหน บอกมา ผู้นำของพวกแกอยู่ที่ไหน เออข้างล่าง ได้เลย แป๊บนึงนะเฟกกี้จะขอยึดที่นี่ก่อน มาแล้วสินะไอ้อ้วน ไม่ใช่อ้วนนี่หว่าไอ้บึกบึนเรียบร้อย ฉันยึดที่นี่แล้ว แฟรงกี้ไปไหนวะ ศัตรูมันอยู่ตรงนี้อีกสองคนเอง แต่ที่เราแต่ที่เราเห็นอยู่นี่มันคือสามเลยนะ เออไป ตายหมดบอกเลยนี่แน่ เอออ๋อ
隊の敵は残らず倒したようでござるな。
เออ จัดการศัตรูบริเวณนี้จนหมดแล้วสินะขอรับ
さあ、先を急ぐぞ。
งั้นไปกันต่อเลยขอรับได้เลย
なあ、そろそろ工場について教えてくれよ。
เนี่ยบอกที่เกี่ยวกับโรงงานมาสักทีเถอะมันอยู่ไหนอ่ะ
どこにあるんだ？
ให้บอกมาสักทีเถอะ
確かに工場は存在する。
เออโรงงานอ่ะมันมีอยู่จริงๆแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าเหมือนกันว่า
だが、私もまだ正確な位置を把握していない。
โรงงานอยู่ที่ไหน
ドン・キホーテファミリーから聞き出すのが
ไปถามจากเอ่อดองกิโฮเต้แฟมิลี่น่าจะเร็วที่สุดแล้วล่ะ
一番手っ取り早いだろう。
โอเคได้ครับ ถามจากใครก็ได้เลยแต่ไปมึงนะเห็ดมันเยอะในเขตของเรา เออที่นี่ที่ไหนเนี่ย
どこだ？
จะไม่ได้ฮะไหนๆก็หลงทางแล้ว
仕方ねえ。
ถล่มศัตรูแล้วเลยกัน
迷ったついでだ。
เอาเลยโซโล
あの敵陣でも落とすか。
อยู่ไหนวะต้องเป็น quest เสริมแน่นั่นไงใช่ปะเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วจริงๆด้วยมามามา โซโล โซโล อ๋อ เออโอเค มา ร่วมมือกับโซโล ยึดที่นี่อย่างนั้นเหรอยึดโกดังครับผม ย่านโกดัง ย่านนี้คือย่านแท้บ่ย่านเลยวันนี้ บ่ย่านคนแบบว่า
ไม่กลัวเลยครับผม
โอ้ ได้ยังเนี่ย ยัง บัสโตริงคือ บัสโตบัสโตบัสโตอีกแซ่ บาสุก้า ยังเย่ เย่ เรียบร้อย เขตนี้เป็นของเราห้ามเข้ามายุ่ง
なんだこんなもんかよ。
อะไรกันแค่นี้เหรอ
ドン・キホーテファミリーも大したことねえな。
ดองกิโฮเต้แฟมิลี่ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย ใช่ครับไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย แต่มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้เยอะจริงเยอะจัง เลฟโตโฮปมือ แหลกด้วย เออ อ้าว ปิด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 ได้จากกระโดด เฮ้ยเยอะเหรอเยอะเหรอ ไอ้ที่ปล่อยอยู่ไหนวะ อ้าวแล้วกูไปไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยถืออยู่คนเดียวเหงาไม่เหงาเหรอ โอเคเป็นว่าค่อยยึดทีหลังก็ได้เราต้องรีบ ดำเนิน quest นะ โอ้เยอะจัด อ๋อ จะได้คำตอบปะเนี่ยมาถามใครพวกเนี้ย ดี ตายหมดไม่เหลือ เย้เด็ดไร อะไรมันขี้ได้วะ
おいお前、
เฮ้ยนาย
工場の場所教えろ。
บอกที่อยู่ของโรงงานมาซะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้าอยากรู้ก็ไปถามหัวหน้าเอาสิอ้าวมึงไม่ใช่หัวหน้าเหรอ
上官ならコリーダ・コロシアムに。
หัวหน้าเอ่ออยู่ที่
今日は大会がある。
โรดิดาโคสเลียมเพราะว่าวันนี้มีการแข่งขันน่ะ เรียบร้อยเอายกไม่ได้ ได้เวลาแล้ว ล็อกเก็ต ไปถามกายหมอไหน
なあ兵隊、
คนไหนก็ดีไอ้ที่ฐานโคลอเซียมนี่มีไว้ทำอะไรเหรอ
コロシアムって何するとこなんだ？
剣闘士たちによる殺し合いだ。
ไว้ให้พวกลูกเอ่อสู้ล่าพีเดเตอร์มาฆ่ากันน่ะ
この国ではこんな残酷なショーが
ประเทศนี้มีโชว์โหดร้ายแบบนั้นเป็นเรื่องปกติแหละ
日常茶飯事。
殺し合いが日常だと。
การฆ่าฟันเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นเหรอ
ドレスロー
เดโรซาเป็นประเทศที่น่ากลัวจริงๆครับ
まこと恐ろしい国でござるな。
ใช่เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนจะไปไหนกัน เออเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อน เออเออ เออ โอเค
工場の場所
ตามทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วมันไปถึงแล้ว
教えてもらおうか。
ฉันรู้แค่ว่ามันอยู่ใกล้ๆโคลอสเซียมเท่านั้นเอง
俺が知ってるのはコロシアムの近くにあるってことだけだ。
อ้าว อย่ามาเนียนซะง่ายๆแป๊บ เย้ เออโอเค รู้สึกถูกโฉลกกับท่านี้มากเลย เออ เรียบร้อย เออโอเค
そうだ、
ใช่แล้วได้ยินมาว่าเอ่อของรางวัลการแข่งขันนี้มันคือผลเมระเมระอันนั้นยังไงล่ะ
今回の大会の景品、なんとあのメラメラの実らしいぜ。
エースのメラメラの実が
ผลเมระเมระของเอสอย่างนั้นเหรอ
本当か、
จริงเหรอเนี่ย
本物なのか、それ。
ของจริงแน่นะนั้นน่ะ
どちらにせよ
แต่ยังไงก็เถอะ
コロシアムに向かおう。
มุ่งหน้าไปโคลอสเซียมกัน ไปตรงนั้นเดี๋ยวก็รู้ความจริงเอง
そこで真実が判明するだろう。
โคลอสเซียมอยู่ไหนครับจะไปเอง อ้าวอยู่นั่นเหรอ สรุปก็ต้องไปจัดการอยู่ดีโอ้พอดีผมจะมาเลยอ่ะ เย้ อุ้ยอุ้ย
ひでえ国だな、
เดสโรซาเนี่ยเป็นประเทศที่แย่จังเลยฮะ
ドレスローザ。これも全部
ทุกอย่างเป็นเพราะ
ミンゴと工場のせいか。
มิงโก้กับโรงงานอย่างนั้นเหรอ
昔は本当に
เมื่อก่อนเคยเป็นประเทศที่สงบสุขมากเลยล่ะ
幸せないい国だったんだ。
ก่อนที่โดฟามิงโก้จะมาชิงมันไปเมื่อสิบปีที่แล้ว
じゅうねんまえ、ドフラミンゴに乗っ取られるまでよ。
มิงโก้
だが、
แต่โศกนาฏกรรมนะมันมันจะต้องจบลงวันนี้แหละ
そんな悲劇も今日で終わりだ。必ずこの手で
จะเอาเดโรซาขึ้นมาด้วยมือคู่นี้
ドレスローザを取り戻す。
เราจะช่วยเอง โอ้ยอยู่นี่นี่หว่าเจอแล้วเจอแล้ว มาปล่อยมาปล่อยมา
おい、
เฮ้ยบอกมาว่าโรงงานอยู่ทางไหน
工場がどこにあるのか教えろ。
โคลอสเซียมด้วย ฉันได้ยินมาว่ามันอยู่ใกล้ชั้นใต้ดินของเอ่อโคลอสเซียม
コロシアムの地下にあると、そう聞いたことがあるぜ。
หัวหน้าเองวะเนี่ยไม่รู้เรื่องหากันเลย เป็นหัวหน้ากันได้ไง เป็นหัวหน้ากันได้ไง
情報は集まったな。
หิวข้าว ทีนี้ก็ได้ข้อมูลครบแล้วทุกคน
諸君、コロシアムの地下へと向かうぞ。
มุ่งหน้าไปยังชั้นใต้ดินของโคลอสเซียมกันเถอะ ไปครับไปครับแป๊บนึงผมขอยึดก่อนหมั่นไส้เลยกันอ้าวฝั่งนี้นี่ มันก็ไม่ต้องยึดฝั่งนั้นครับปล่อยไป เออโซโล่ไปเก็บเรียบร้อย เก็บก่อน ถึงเลือดจะเต็มหลอดก็เถอะ มาแล้วไม่มีใครมาขวางนะ เย่
情報を嗅ぎ回る不貞の
เฮ้ย เจ้าพวกที่บังอาจมาหาสืบข้อมูลพวกเราฉันจะยก
輩め。ドフィーにあだなす者は
ฉันจะไปยกโทษให้ใครก็ตามที่เป็นภัยแก่ด็อฟฟี่
何人たりとも許さ
<laughs> มาแล้วพิก้าคิดอยู่แล้วว่ามันต้องมาแต่ผมไม่นึกว่ามันตัวแค่นี้เหรอ ตัวแค่นี้เหรอ ผมเคยเห็นแล้วครับในหมวดล่าสมบัติ
うわ、なんだお前。
อะไรล่ะเนี่ยแก
お前こそ俺たちの邪魔すんな。
แกก็เหมือนกันอย่ามาขวางทางพวกฉันนะเว้ย อย่ามาขวางเออหือ บอกไปก็เท่านั้นปะ เอ้ย ผมจะไปเปลี่ยนท่านี้ดู
俺は石
ฉันเป็นมนุษย์ประสานร่างหิน
石の実の元祖非常化人
จากผลอีชียี
間。お前の攻撃
การโจมตีของพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> เออ
俺には効かん。知るか。
ไม่สนเว้ย
石だろうと岩だろうと
จะหินอะไรก็ช่างจะอัดมันให้กระเด็นเลยถูกต้องนี่แหละชนะแล้วแน่นอน
ぶっ飛ばしてやる。
นี่ เป็นไงเล่า จัดการพิก้าสำเร็จ
思ったよりもやるようだ。
<laughs> ดูเหมือนจะร้ายกาจกว่าที่คิดแฮะคงต้องแจ้งให้ดอฟฟี่รู้แล้วล่ะ
ドフィーに知らせる必要があるな。
これでようやく
คราวนี้
工場に迎えるな。
ในที่สุดก็ไปโรงงานได้แล้ว
だな。
อุ้ยสวย
あー、でもその前に。
ใช่เลยแต่ก่อนอื่น เออฉันอยากได้ผลเมลาเมละ ผม อยากได้ผลเมลาเมละ
俺欲しい。
ฉันอยากได้ผลเมลาเมละน่ะ
メラメラの実。エースの能力をどっかの誰かに持ってかれるのは嫌だ。
ไม่ให้ใครหน้าไหนเอาความสามารถของเอสไปหรอก
おめえにとっては
สำหรับนายแล้วนั่นเป็นของดูต่างหน้าสินะ
形見ってことか。チャンスなら逃すな。
ในเมื่อโอกาสในเมื่อเป็นโอกาสก็อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไป
後悔してもつまらねえ。こっちは
มาเสียใจทีหลังมันน่าเบื่อ
俺たちにスーパー任せろ。
ครั้งนี้ให้เป็นซูเปอร์หน้าที่ของพวกเราเองลุยโลดได้เลย
コリーダ・コロシアム、
เอ่อคอริด้าโคลอเซียม
一般からの出場受付打ち切りますよ。
การรับผู้สมัครบุคคลทั่วไปเข้าร่วมการแข่งขันจะปิดแล้วนะ
おお、出る出る、俺が出るぞ。
ไปไปฉันจะเข้าร่วม
待て待て、
เดี๋ยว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 
その格好で行くつもりか。
คิดจะไปในสภาพนั้นเหรอ เมื่อเช้าเอ่อหนังสือพิมพ์
今朝新聞に顔が載ったばかりだ。
มีแต่รูปหน้านะ
変装ぐらいしろ。
ปลอมตัวหน่อยเถอะ อ๋อ
そっか、わかった。
งั้นเหรอเข้าใจแล้วล่ะ คนดังก็กี้นะครับลำบากหน่อย อุ้ย
出場登録ですね。
ลงทะเบียนการแข่งขันสินะ
お名前は？
ชื่ออะไร
俺は
ฉันชื่อ
ルーシーだ。
ลูซี่แห่งเฟรรี่เทลอ๋อไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับใครได้จบไปแล้วใช้เวลาสิบนาทีโอ
ヤッホー！
้ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ซีกันครับบ๊ายบาย